สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำพิซซ่าเวียดนามทานกันค่ะ ส่วนผสมที่จะใช้ก็มีแผ่นเมี่ยงญวน อันนี้เป็นขนาด 300 กรัม มี 30 แผ่น แผ่นกว้าง 22 เซน แล้วก็มีขนาดเล็กกว่านี้อีกนะคะ เราเลือกใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีหมูสับค่ะ อันนี้ 200 กรัม แล้วก็หมูยอ เราใช้ไม่หมดนะคะ หมูยอแบ่งออกมาค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไส้กรอก แล้วก็ปูอัด เครื่องที่จะใส่ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ไม่ชอบอะไรก็ตัดออก ชอบอะไรก็เพิ่มอีกได้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกเผา ซอสมะเขือเทศ มายองเนสค่ะ เราก็จะเอาหมูสับลงผัดก่อน ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ แล้วก็เอาหมูลงผัดให้สุก ให้หมูสุกค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลทราย กับซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็จะไม่ปรุงให้รสเข้มมาก เพราะว่าจะมีรสของซอสมะเขือเทศกับมายองเนสอีกนะคะ ปรุงแค่ให้มีรสนิดหน่อยก็พอค่ะ จะมีน้ำในหมูออกมานะคะ เราผัดให้น้ำงวดก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ชามพักไว้ เอาไส้กรอกมาหั่นให้เป็นเส้นยาว ไส้กรอกถูกปรุงสุกมาแล้วนะคะ เราก็จะไม่ทำอะไรอีก แต่ถ้าไม่แน่ใจเราก็ไปต้มอีกทีก็ได้ค่ะ ไส้กรอกนี่จะหั่นแบบยาวหรือว่าจะหั่นแบบเฉียงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราทานเลยค่ะ ส่วนปูอัดก็ฉีกให้เป็นเส้นไว้ค่ะ หมูยอค่ะ อันนี้หมูยอก็ปรุงสุกมาแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นตามยาวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาตอกไข่ใส่ชามไว้ก่อนค่ะ ที่ตอกไข่ใส่ชามไว้ก็เพราะไม่ถนัดที่จะเอาไข่ไปตอกใส่ในแผ่นแป้ง แล้วเราก็คนให้ไข่แตกค่ะ ไม่ต้องตีให้ละเอียดก็ได้นะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมซอย ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาย่างกันนะคะ แผ่นแป้งจะมีสองด้าน สองด้านนี่ไม่เหมือนกันค่ะ ด้านหนึ่งจะผิวเรียบ อีกด้านหนึ่งผิวขรุขระ เราเอาด้านผิวเรียบลงค่ะ หงายด้านขรุขระขึ้นค่ะ ถ้าเราต้องการให้แผ่นแป้งมีความกรอบมาก ให้เราย่างแผ่นแป้งก่อน ย่างจนแผ่นแป้งเป็นสีขาวขึ้น ค่อยเอาไข่เทใส่ลงไป ละเลงไข่ให้ทั่วแผ่น ความขรุขระของแผ่นแป้งจะล็อกไข่ไว้ไม่ให้ไหลลงเตา พอเราเอาไข่ละเลงบนแผ่นแป้งแบบนี้แล้ว แผ่นแป้งจะไม่ไหม้เร็วแล้วนะคะ เขาจะค่อยๆสุกค่อยๆเกรียมค่ะ แล้วก็เอาน้ำพริกเผาทาให้ทั่วแผ่น แต่ถ้าไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาหมูสับค่ะใส่ลงไป มากน้อยก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ หมูยอค่ะ เรียงลงไปให้ทั่วแผ่น ไส้กรอกปูอัดค่ะ เรียงลงไปเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบทานผัก เอาแครอทขูดฝอยใส่ลงไปได้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นซอสมะเขือเทศ แล้วก็มายองเนสค่ะ โรยลงไปให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ มากน้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เครื่องหมดแล้วเราก็พับครึ่งแผ่นเลย เพราะว่าถ้าเรารอให้กรอบจะพับยากค่ะ แผ่นจะแตก แต่อันนี้จะรอก่อนค่ะ รอให้เกรียมอีกนิดค่อยพับ จะได้ไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมา การที่เรารอให้แป้งเกรียมแข็งแล้วค่อยพับ จะมีข้อดีก็คือ แผ่นแป้งจะเผยอให้เห็นไส้ข้างใน ทำให้ดูน่าทานค่ะ นี่ค่ะแป้งกรอบมาก ทำเสร็จแล้วเราก็ควรจะทานเลยนะคะ จะได้กรอบๆ เวลาที่เราจะทานก็เอากรรไกรค่ะ มาตัดจะได้ทานได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่อยากใช้เตาย่าง เราเอามาย่างในกระทะแทนได้ค่ะ แต่รสสัมผัสจะต่างกัน แบบนี้จะนิ่มกว่า แต่ถึงนิ่มก็อร่อยนะคะ อันนี้จะใช้แผ่นข้าวแคบทำหมี่พันของจังหวัดอุตรดิตถ์ เขาจะมีงาใส่มาด้วย เอาแผ่นวางลงในกระทะเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน แผ่นข้าวแคบโดนความร้อนแล้วก็จะนิ่มนะคะ จะไม่กรอบมาก แล้วเราก็เอาไข่เทลงไปค่ะ ไล้ไข่ให้ทั่วแผ่นแล้วก็ใส่เครื่องใส่ทุกอย่างตามที่เราต้องการ ใส่ลงไปค่ะ แผ่นแป้งอันนี้จะบางกว่าแผ่นเมี่ยงญวนนะคะ เวลาย่างต้องระวัง เผลอจะไหม้เอานะคะ ทำเสร็จแล้วก็จะนิ่มค่ะ จะนิ่มกว่าแบบแรก แต่ก็อร่อยดีค่ะ ทานเป็นอาหารเช้า เป็นอาหารว่าง อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำทานนะคะ ค่ะ วันนี้คุณนายเข้าครัวเสิร์ฟพิซซ่าเวียดนามแค่นี้นะคะ คลิปต่อไปทำอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ